สวัสดีครับ วันนี้ผม GreatDayOff นะฮะก็จะมา test กันให้ดูว่าไอตัวของประดับเซตใหม่นี่นะฮะเนี่ยเซตทาริสเซตประดับใหม่เนี่ยมันแรงกว่าเซตเก่าหรือเปล่านะครับหรือว่ามันดีหรือไม่ดียังไงไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะต้องทำการเปลี่ยนเป็นวิสาทก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เป็นชุบโนที่เงาแปดแต่ว่าวิสาจะเป็นเงาเจ็ดนะครับแต่เพื่อ damage ที่มันค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับเราจะได้ test ได้ว่าไอตัวของประดับเซตใหม่เนี่ยมันแรงหรือเบากว่านะครับก่อนที่จะเริ่มเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าไอเซตประดับใหม่เนี่ยนะครับมันดียังไงบ้างนะฮะข้อดีของมันก็คือสิ่งที่มันจะได้มาเนี่ยคือ set effect ครับ set effect ที่ได้ก็คือที่ชัดๆเลยนะฮะคือ Final P B O แล้วก็ M B O สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีอมตะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มีเพิ่มเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของมันนะครับส่วนข้อเสียของมันเนี่ยจะเป็นค่าดิบของมันนะครับค่าพื้นฐานของมันจะน้อยนะฮะเรามาดูของอันเก่าเห็นปะอันเก่าบวกที่หนึ่งร้อยสามนะครับแต่ของอันใหม่บวกแค่หกสิบเท่ากับว่าหายไปสี่สิบสามนะครับสองข้างหายไปแปดสิบหกนะครับอันนี้ผมก็เลยลองไปอัพขีดหนึ่งขีดหนึ่งได้เจ็ดสิบสามเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะต้องอัพกี่ขั้นนะฮะมันถึงจะได้เท่าเดิมนะครับอันนั้นหนึ่งร้อยสามอันนี้ถ้าสองขีดเพิ่งได้แปดสิบแปดเราจะต้องทำสามขีดถึงจะมีค่าอินดิบเท่าเดิมนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราจะทำไอ้เจ้านี้สามขีดต่อหนึ่งข้างนะครับเราจะต้องเสียเงิน สิบสามจุดเก้า เอ็ม เพชรแดงนะครับเพื่อที่จะให้ค่าเบสมันเท่าอันเดิมนะครับอันนี้คือข้างเดียวนะครับสองข้างก็คูณไปก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดล้านนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของทาริสอีกนะครับทาริสเนี่ยมันจะเท่าเดิมต่อเมื่อสองขีดเราจะเสียทั้งหมดนะครับประดับสามขีดสองข้างนะครับแล้วก็ทาริสสองขีดเราจะเสียทั้งหมดสี่สิบสองเพชรแดงประมาณนี้สี่สิบสอง สี่สิบสามเพชรแดงคราวนี้เราไปลองดูดีกว่าว่า damage มันจะต่างกันหรือเปล่าเซตแรกเนี่ยผมลองเป็นเซตเก่าก่อนนะอ่ะเดี๋ยวจะจดว่า int ห้าสองเก้าแปดนะครับแล้วก็ในส่วนของ Embo ห้าสี่เก้านะครับ Embo มันตกเพราะว่าคาถาผมไป off เอ็ม เอ ที เค ทั้งสองช่องนะครับอ๋อแล้วก็เลือดอีกเลือดอีกเลือดอันนี้ไม่ได้ใส่การ์ดมาเลือดห้าหกหกหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ damage ที่เราจะ test เราก็จะ test ที่น้องกบนะครับน้องกบหนึ่งเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะดูเลข damage ที่สูงที่สุดของเรานะครับว่ามันเท่าไหร่นะครับแล้วก็จดไว้อ่ะน่าจะนิ่งแล้วอยู่ที่ หกสามสามจุดแปด นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปลองเซตนู้นกันบ้างนะครับว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ int จะหายไหมนะครับผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเป็นเซตใหม่เรียบร้อยนะครับเรามาเช็คค่า int กันนะครับค่า int จากเดิมห้าสองเก้าแปดลดเหลือห้าหนึ่งสี่หนึ่ง int หายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เราจะได้ในส่วนของ Embo เพิ่มมา Embo ตอนแรกห้าสี่เก้านะครับได้เพิ่มมาเป็นห้าห้าเก้าก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาบอกเลยเลือดเนี่ยได้เลือดเพิ่มมาประมาณเกือบแสนเก้านะครับโอเคคราวนี้เราจะไปลอง test damage กันบ้างนะครับ อ่ะ น่าจะนิ่งแล้ว ต่อหนึ่งโบลต์เนี่ยลดไปประมาณ สองร้อยสิบ ล้านนะครับ โดยประมาณนะฮะ แต่สิ่งที่เราจะได้มาเพิ่มก็คือมันจะมีการป้องกันนะครับ หรือว่าอมตะ มันจะคล้ายๆกับ Scarlet ของพีทเลยนะครับ เป็นการอมตะแค่การโจมตีหนึ่งฮิตนะนะครับ ถ้าฮิตเดียวเนี่ยมันสร้าง damage มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดเรา มันก็จะบล็อกคราวนั้นนะครับ ก็คือการตายนั่นแหละ แล้วก็ใช้ได้บ่อยมาก เอฟเฟกต์นี้จะเกิดผล หนึ่ง ครั้งทุกๆ สิบสาม วินะครับ เท่าที่ผมเอาไปใช้ลองจริงเนี่ย ก็ดีอยู่นะครับ ระเบิดออฟฮีโร่นะครับ ไม่ตายนะครับ มีอะไรอีกอะ มีหลายๆอย่าง skill ที่มันแรงๆอะ แล้วเราไม่ตายนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอสรุปแบบผู้ใช้จริงเลยนะครับ เพราะว่าผมมีทั้งสองเซตเลย สรุปก็คือถ้าคนที่ มีงบเยอะมากๆ อย่างที่เราให้ดูเมื่อกี้ ถ้าทำครบเซตเนี่ย สี่สิบ กว่า เอ็ม ถ้าคนที่มีมันมีเหลือ เหลือมากๆเลย เหมาะสมนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า base เท่าเดิม เพิ่มเติมคือเอฟเฟกต์ที่เพิ่มมานะครับ ก็คือเลือดเพิ่ม มีอมตะนะครับ แล้วก็ได้ เอ็มโบ เพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆในคนที่ไม่ได้มีงบขนาดแบบแบบนั้นนะ คนที่ cap สิบสอง cap สิบสาม ไม่ได้ถึงขนาด cap พวกนั้นน่ะ เป็นพวกคนปกติทั่วไป cap แปด cap เก้า cap สิบ เนี่ย อย่างเราๆเนี่ย ผมว่าอันเดิมดีกว่าครับ อันเดิมเนี่ยได้ตัวของ Demi Human โจมตีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แล้วเวลาที่เราไป พี วี พี เนี่ย แน่นอนว่าเวลาที่เรา พี วี พี เราไม่ได้ใส่ครบเซตอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราจะต้องมีติดทาริสอันนี้ไปนะครับ หรือบางคนก็ใส่เป็นประดับวิทข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใส่ประดับวิทข้างหนึ่งหรือว่าทาริสอันนึงเนี่ย เอฟเฟกต์มันก็หลุดแล้วนะครับ ไอตัวของเอฟเฟกต์อันเนี้ยมันก็หลุดไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำคือถ้าคน drop มาครบเซตก็ใช้ไป แต่ถ้าให้ซื้อ ยังไม่แนะนำให้ซื้อครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ซุปโนหรือว่าวิสาที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเนี่ย ก็เบรกเบรกไว้ก่อนนะครับ เอาเงินงบประมาณไปลงตรงอื่นดีกว่า ผมว่าเสียเงินกับตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยทำให้ตัวเราเก่งขึ้นสักเท่าไหร่ครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ GreatDayOff ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ